10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
โรงเรียนบ้านกระบี่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษ เขต 4 ตั้งอยู่บ้านกระบี่ หมู่ 5 ตำบลหนองหญ้าลาด อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2476 เดิมชื่อโรงเรียนประชาบาล 2 วัดบ้านจาวะ เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลหนองหญ้าลาด เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 และฉบับปรับปรุงพุทธศักราช 2561 มีเขตบริการจำนวน 4 หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านกระบี่ หมู่ 5 บ้านกระบี่เหนือ หมู่ 8 บ้านป่าไม้พัฒนา หมู่ 7 บ้านกอก หมู่ 11 ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 126 คน ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการโรงเรียน นายสนิท จำปาทิพย์ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 15 คน แบ่งการบริหารงานเป็น 4 ฝ่าย ได้แก่ งานบริหารงานวิชาการ งานบริหารงานแผนและงบประมาณ งานบริหารงานทั่วไป และงานบริหารงานบุคคล ภายใต้คำขวัญของโรงเรียนคือ โรงเรียนดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม นำวิถีพอเพียง และอัตลักษณ์โรงเรียน สะอาด มีระเบียบ สุภาพ ตรงเวลา ก้าวหน้าแบบพอเพียง ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 มาตรการ มีดังต่อไปนี้ 1. มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนบ้านกระบี่มีการดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาวทุกห้องเรียน โดยการแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงานตามโครงการของห้องเรียนสีขาว ในระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีการประเมินห้องเรียนสีขาว ภาคเรียนละ 3 ครั้ง และมอบเกียรติบัตรให้กับห้องเรียนที่มีผลงานดีเด่นในแต่ละภาคเรียน โรงเรียนบ้านกระบี่ได้จัดทำประกาศสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยมีการสร้างบรรยากาศให้โรงเรียนและนักเรียนเกิดความตระหนัก มีการติดป้ายห้ามสูบบุหรี่ตามอาคารเรียนต่างๆ จัดกิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด กิจกรรมกีฬาสีภายในต้านยาเสพติด และกิจกรรมอื่นๆ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์มากที่สุด 2. มาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนบ้านกระบี่มีการคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคล มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกระดับชั้น เพื่อพบปะกับผู้ปกครอง เพื่อรับทราบปัญหาในด้านต่างๆของนักเรียน มีการคัดกรองนักเรียนกลุ่มเสี่ยง เพื่อตรวจหาสารเสพติด หากพบจะดำเนินการส่งต่อให้กับหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุขต่อไป และมีการกำกับติดตามผลการรักษาของนักเรียนกลุ่มเสี่ยง โรงเรียนมีการรายงานสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดในระบบ CATAS ทุกครั้ง ทุกภาคเรียน และระบบการรายงานยาเสพติดของจังหวัดศรีสะเกษในระบบ NISPA ทุกครั้ง 3. มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนบ้านกระบี่มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา เพื่อให้นักเรียนกลุ่มเสี่ยงได้เข้ามาขอคำแนะนำและปรึกษาปัญหาด้านต่างๆ โรงเรียนมีนโยบายช่วยเหลือนักเรียนที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดที่เป็นกลุ่มเสี่ยง โดยใช้กระบวนการงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประสานขอคำแนะนำและความช่วยเหลือจากหน่วยงานสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง กรณีมีการส่งต่อ ซึ่งจากการดำเนินงานปีการศึกษา 2566 ไม่พบว่ามีนักเรียนกลุ่มเสี่ยงดังกล่าว 4. มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนบ้านกระบี่มีการจัดตั้งตู้เสมารักษ์ เพื่อรับเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด บุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท และมีการจัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์ต่อต้านยาเสพติด โรงเรียนบ้านกระบี่ เพื่อให้นักเรียนได้แสดงความสามารถของตนเองอย่างเต็มที่ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สูงสุด ร่วมกันสอดส่องเฝ้าระวังเกี่ยวกับยาเสพติดในสถานศึกษา 5. มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านกระบี่มีการจัดทำประกาศสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ประจำปีการศึกษา 2566 แต่งตั้งคำสั่งปฏิบัติราชการหน้าที่ครู ในการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา 2566 และดำเนินงานตามแนวทางการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาว มีการบูรณาการบริหารจัดการกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน มีการกำกับติดตาม ประเมินผลและรายงานผลต่อหน่วยงานต้นสังกัด หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ผลงานที่ภาคภูมิใจ คณะครูและนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านกระบี่ ผ่านการประเมินโครงการสถานศึกษา เพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียน ครูตำรวจแด นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านกระบี่ ผ่านการอบรมโครงการนักเรียนปลอดภัยห่างไกลยาเสพติด จากเรือนจำอำเภอกันทรลักษ์
ขอขอบคุณที่ไม่สูบและไม่เสพในโรงเรียนของหนูนะคะ ขอบคุณค่ะ